โอเคครับเช้านี้ก็ ก็จะ ไปยามจันทร์นะครับ ฝนก็ดันลงเอ้ยไม่ใช่จันทร์นะครับยาม อ่าอะไรนะ ยามเบ็ดนะครับ ฝนก็ดันลงอีกนะครับเดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนนะครับไปยามเบ็ดก่อนนะครับ ก็มาดูครับสวนสวนผักผม สวนผักของผมนะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ ไอ้นะครับนี่จะเป็นมะเขือนะครับที่ผมปลูกเองนะครับ ก็ปลูกเป็นชุดเป็นชุดไปทีละ ห้าต้นเอ้ยทีละสิบต้นยี่สิบต้นอ่ะทีละสิบต้นสิบต้นนี่นะครับไม่ใช่ยี่สิบต้น นี่ก็พยายามจันเสร็จเดี๋ยวมันจะมาถอนหญ้านะครับจะได้มาถอนหญ้าอีกแล้วก็ จะได้มาถอนทางนี้อีกนะครับหญ้า หญ้าหญ้าขึ้นเต็มไปหมดละแล้วก็ว่า วันนี้ว่าจะใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยมะเขือใส่ปุ๋ยเอ่อ โหระพาใส่ปุ๋ยข่านะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยให้ เสร็จนะครับวันนี้แล้วก็ ใส่ปุ๋ยอันนี้ครับใส่ปุ๋ย บวบนะครับ ก็เดี๋ยวผม ทำเพื่อไปยามจันก่อนดีกว่านะครับผม ไปเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่จันยามเบ็ดนะครับ สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมายามเบ็ดในตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็มีฝนตกปรอยๆนะครับก็ ไม่รู้ว่าวันนี้จะตกทั้งวันหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ทำยามเบ็ดเสร็จผมจะไปดายหญ้าอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับก่อนที่ฝนจะตกมาหนักแล้วก็ทำให้หญ้าขึ้นรกกว่าเดิมนะครับ โอเคมายามเบ็ดกันดีกว่านะครับ ก็จะเปลี่ยนเหยื่อด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะครับ โอเคครับก็ เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ถ้า <coughs> ตอนกลางวันปลาไม่กินเหยื่อนะครับ จะ เก็บนะครับ ถ้าถ้าถ้ารอบนี้แล้ว เช้านี้เปลี่ยนเหยื่อครั้งนี้แล้วก็ ปลายังไม่กินก็จะ เก็บนะครับ น่าจะตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ดูนะครับ อันนี้นิ่งๆแต่เบ็ดอันนี้นะครับ เบ็ดอันนี้กระชากขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ เบ็ดอันนี้กระชากขึ้นมาอยู่ข้างบน อันนู้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ครับน่าจะเป็นปลากระชากนะครับเหยื่อไปอยู่ข้างบนนะครับ โอเคครับก็ เหลืออีกห้าหลังนะครับที่ยังไม่ได้ใส่นะครับผม ใส่เหยื่อนะครับอันนี้ เพราะว่าเบ็ดเอามาแขวนไว้อยู่แล้วนะครับ เช้านี้ เออ ปลาหลุดนะครับปลาหลุดสองสองอันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มายามตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ เช้ามายามทีเดียวนะครับผม มันก็เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหยื่อมาอยู่ข้างบนหมดเลยนะครับ โอ้โหเสียดายอ่ะ เสียดายเมื่อคืนมายามนะครับ ไม่ได้ยามเมื่อคืน ไม่ได้ยามเมื่อคืนนี้นะครับ กินทุกอันนะครับ ปลาดึงทุกอันเลยนะครับ โอเคครับสรุปว่าเช้านี้ก็ได้สักตัวนะครับ แต่ว่าปลากินเกือบทุก คันนะครับ กินเกือบทุกอันนะครับเบ็ด โอเคครับ คลิปคลิปนี้ ก็ สรุปว่า ใส่เบ็ดเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ได้ปลาสองตัวติดสามครั้งนะครับ ได้ปลาสองตัว ก็เป็นปลาอะไรนะ ปลาเสียมนะครับปลาเสียมตัวหนึ่งแล้วก็ปลาตองตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่หลุดไปก็อาจจะเป็นปลาเสียมนะครับ ก็ได้สามตัวนะครับหลุดตัวหนึ่ง ก็ ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เพราะว่าไม่มี น้ำก็นิ่งนะครับ น้ำเริ่มจะสีไม่ขุ่นแล้วนะครับ ถ้าน้ำขุ่นปลาจะกินกันเยอะนะครับ แต่วันนี้น้ำไม่ขุ่นปลาไม่ตื่นนะครับ ปลาไม่หากินตามตลิ่งนะครับ ก็เลย ได้แค่สามตัว หลุดตัวหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ทั้งดูคลิปดูหนังขายาให้ มาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอขอบคุณจากใจนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ คลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับ เมื่อกี้มีเตนนะครับมาบินผ่านหน้าก็ กลัวๆอยู่นะครับหนุดมาอีกแล้วเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปกันดีกว่านะครับ ปิดคลิป บ๊ายบายครับ